ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนที่ผมลงไปเนี่ย มันจะเป็นคลิปที่ผมเอาคริกซี่มาแก้ทาง lauriel ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ผมโดนแย่ง lauriel ผมก็เลยเอาคริกซี่มาแบบมาแก้ทาง lauriel ซะเลย แต่ว่าวันนี้นะครับผมดันเจอคริกซี่ซะเอง เดี๋ยวจะมาสอนวิธีแก้ทางคริกซี่นะครับ ไม่สิ ต้องเป็นวิธีรับมือคริกซี่ดีกว่า ก่อนอื่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าเอ่อเปลี่ยนเป็นรองเท้าต้านสถานะครับผม คลิปนี้ต้นเกมก็จะออกของแบบนอกตำราที่ผมสอนไปหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องรับมือกับตัวที่ผมแพ้ทาง ของชิ้นแรกก็เลยเป็นรองเท้าต้านสถานะแทนรองเท้าลด cooldown นะครับ อาจจะเล่นลำบากในช่วงต้นเกมหน่อยนะ เพราะว่าลด cooldown ของเราจากรองเท้าเนี่ยไม่มีแล้ว ก็จะทำให้ cooldown lauriel เนี่ยช้าลงมากๆเลย ต้องแบบเล่นอย่างระมัดระวังนะครับทุกคนปะใครที่หยิบ lauriel ไปเจอคริกซี่นะครับ ดูคลิปนี้ได้เลย น่าจะมีประโยชน์นะ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ตอนนี้เขาก็มาเขารู้ว่าผมเอาปูแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ อันนี้ปูของผม ปูของผมผมขอ อืมยก โดนยก โอ้โหโดนโป๊ก ถือว่าไม่ค่อยแรงมากนะครับ เราดูดเลือดได้นะครับ ต้นเกม อืม เคลียร์ไปครับ เคลียร์ได้รองเท้าต้านสถานะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวแบบคริกซี่ยก สูงอะไรขนาดนั้นแล้ว เราลงไปช่วยหยานนะครับ เพราะว่า เพราะว่าหยานต้นเกมนี้น่าจะสู้ฉี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมรอเขาแหลมออกมาสักนิดนึงดีกว่า โอเคเขาไม่แหลมเดี๋ยว เหมือนเขารู้เลยว่าผมมา เฮ้ย แปลกนะครับเนี่ย ถ้าเป็นปกติแล้วฉี่เขาต้องไปตีอันนั้นอ่ะ ไปตีเอ่อมังกรเล็กเพราะว่าเขาตีหยานจนโลแล้วอ่ะ เฮ้ย แปลกนะครับ แปลกแปลกแปลก you hack map ใช่ไหมบอกไอ้ว่า <laughs> แต่นี้ได้ ulti แล้วนะครับ โอ้โห เปิด ulti เลย เปิด ulti ลำเลย สวย สวยครับแพนด้าย่ำกระหม่อม ได้ kill นะ สวยครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมตอนแรกอะผมไม่ได้คิดจะเปิด ulti นะ แต่ว่าผมโดน stun แล้วเลือด low ไงก็เลยแบบเปิดเอาซะเลย <laughs> โอเคครับ เก็บเลือดเลนกลางนะครับ ไม่ต้องกลับบ้าน แค่นี้ก็แบบมี mana มีเลือดแบบสู้ต่อละโอ้โหโอ้ยเยอะเยอะเยอะ อุ้ยฉี่เขา ulti พลาดนะครับ นี่ stack ระเบิดไปดิโอ้ฉี่ครึ่งหลอดแล้วครับ ฉี่ครึ่งหลอด <laughs> โคตรแรงเลยครับ เมื่อกี้ฉี่แบบอยู่กับ creep สามตัว หยานเปิดแล้วหยานเปิดแล้ว โอ้โห ไม่มี skill สองเฮ้ยยังไงขอบคุณเบลดัมขอบคุณเบลดัมต้องลำแล้วครับช็อตนี้ช็อตนี้ยังไงช็อตนี้ยังไง เฮ้ยเราลำต่อไม่ได้ <laughs> mana หมดผมลำต่อไม่ได้แล้วครับ ถ้าต่อก็คือขิดไปเลยนะเนี่ย คราวนี้ต้องฝากเพื่อนแล้วแหละครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ creep แล้วก็ warp กลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่า mana หมดแล้วเลือดก็หมดแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ กลับบ้านกันดีกว่า ชิ้นที่สองเนี่ยออกเป็นของเล็กของ Orb of the Magi ก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกชิ้นใหญ่นะทุกคน แล้วก็ออกเป็น Magic Ring เอามาลด cooldown ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแบบไม่ค่อยมี cooldown มันจะสู้ยาก ตอนนี้ cooldown ของเราก็ได้จะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ายังน้อยอยู่นะ ยังแบบสู้ใครไม่ค่อยได้ <laughs> แล้วก็ผมก็จะออกเป็นสร้อยฟื้นฟู mana นะครับ เพราะว่าจะได้ทั้งฟื้นฟู mana แล้วก็ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้ารวมกับอันเดิมก็ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแน่ ตอนนี้นะครับเลนบนรู้สึกว่าจะมีแบบ fight อุ้ยเขาถอยกันแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับไปที่กลางนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขากลับไปเติมเลือดนะครับ กลับไปเติมเลือดที่บ่อ กลับมาเอากลางก่อน รีบหาตังค์นะครับ หาตังค์เอาไปซื้อของลด cooldown เอามาทดแทนแบบรองเท้าลด cooldown ที่แบบเราไม่ได้ซื้อ เคลียร์เคลียร์กลางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นไปบนเลย เพราะว่าตอนนี้บนโดนกดหนักมากเลยครับ แพนด้ามาแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับ แต่ว่าผมไปแบบไปทางนั้นไม่ได้อะรู้สึกว่าจะมีคนดักพุ่มอันตรายมาก นั่นไง <laughs> ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วคิกซี่ต้องดักพุ่มผม เนี่ยทุกคนระวังด้วยนะ เราเราต้องอ่านเกมดีๆนะครับ พยายามมอง minimap ไว้ คือศัตรูเขาเพิ่งเคลียร์ creep เสร็จแล้วเขาก็ต้องคิดว่าเราแบบจะมาทางนี้เพื่อเคลียร์ creep ใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยไปดักอยู่พุ่มนั้น เนี่ย ถ้าเราอ่านเกมเป็นอ่ะ มันจะช่วย save ชีวิตของเราได้เลยนะครับ <laughs> ขอโม้หน่อย ขอโม้หน่อย <laughs> วันนี้โอ๊ย โดนยก พอดีเล่นเกมนี้มาแบบหลายปีมากๆแล้ว ก็เลยพอจะมองออกนะครับ โอ้ย รู้สึกรำคาญลูอี้มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อุ้ย ฉี่เอาเลนล่างผมแล้ว ตอนนี้หยานตายนะครับ ผมต้องไปแบบอุ๊ยจริงๆ ผมคิดว่าไม่น่าทันนะครับ โอเคได้สร้อยฟื้นฟูมานานแล้ว ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาเก็บ creep มาแบบว่าเคลียร์ creep ให้เลน Dark Slayer อืม ฉี่ไม่กลับนะครับ ฉี่ไม่ยอมกลับ เขาจะสู้กับเราหรือเปล่าเนี่ย จริงๆผมก็ไม่อยากสู้หรอก เพราะว่ากลัวมีคนมาเติมแล้วผมเสียแบบ ulti ไปกับฉี่หมดอะไรเงี้ย สวยครับหยาน ผมว่าผมเก็บ ulti ไว้เล่นกับเลนกลางเล่นกับคนเยอะๆดีกว่านี้คุ้มกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์กลางต่อเลย โอ้โห <laughs> ผมไม่ชอบมันม่วงเลยอ่ะ ผมเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า สวยครับบอดัมอุ้ยโดนยก สวย ลูอี้ขีดนะครับ ได้อีกได้อีก ได้อีกยังได้อีกโอ้โหกลับเข้าบ่อลูอี้เสียดายมาก ไม่งั้นได้นะครับเมื่อกี้น่าจะได้ซีเนียลนะ เดี๋ยวเราตัดแดงฝ่ายตรงข้ามต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันมันดีนะ ถ้าเราแบบตัดแดงฝ่ายตรงข้ามได้ โอ้ยอุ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 ้ยไม่มี ulti ไม่มี ulti อู้คิกซี่จะยกผมคิกซี่เล็งผม <laughs> คิกซี่เขาเล็งผมไว้เห็นไหมครับทุกคน เขาตั้งใจที่จะฆ่าผม <laughs> คือแบบหยิบคิกซี่มาแก้ทาง lauriel แบบจริงๆอ่ะสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย รู้นะเนี่ย <laughs> เราต้องระวังคิกซี่ดีๆนะครับ เดี๋ยว warp กลับบ้านก่อน ตอนนี้ลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ต่อไปออกเป็น Orb of the Magi ของเต็มเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์รวมกันเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย พอดีครับผม สวัสดีจ้าผีเสื้อน้อย มาเล่นกับเราหน่อยไหมฮึบเคลียร์กลางต่อนะครับ ลูอี้เนี่ยโอ้โหเราก็แรงกันนะครับเฮ้ยสวยครับ ลำอย่างนี้ต้องลำช็อตอย่างนี้ต้องลำ เฮ้ยเฮ้ยเล็งคริกซี่เล็งคริกซี่ นี่แน่อืมโดนยกนี่แน่ <laughs> ไงเล่าโดนเล็งคืนอุ้ยซีเนียลมายังลำต่อได้นะครับซีเนียลมาคนเดียวซีเนียลมาคนเดียวเฮ้ย เฮ้ยเราต้องเล่นกับ creep เราต้องใช้ creep ช่วยอุ้ยเสียดายอ่ะแวนมาไม่งั้นผมลำซีเนียลต่อได้เลยนะครับซีเนียลนี่หลายรอบแล้วนะเดี๋ยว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  เก็บฮิวก่อนนะครับ ไปของชิ้นต่อไปเดี๋ยวจะออกเป็นเอ่อ เอ้ยไม่ใช่ออกเป็นฟอสการ์ดนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอามากัน damage คริกซี่ก่อนเพราะว่าตาเนี้ยตัดเลือดผมว่าไม่ต้องออกก็ได้มั้งถึงฉี่มันจะดูดเลือดใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูดเลือดแรงอะครับคิดว่าออกเป็นฟอสการ์ดแล้วก็โซลิงออร่าเอามาเจาะเกาะน่าจะคุ้มกว่านะตานี้คิดว่านะครับตานี้เราออกสร้อยมานาด้วยมันไม่ค่อยมี damage เลยก็เลยแบบเอามารีด damage lauriel นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยบอดัมโดนแล้วบอดัมยกสวยอย่างนี้ต้องล้ำแล้วไหมอย่างนี้ต้องล้ำแล้วไหม อืมฝังฝังสวยอุ้ยหลบหลบ stun แวนไม่ได้ นี่แหละผมไม่ชอบแวนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หูศัตรูแบบแยกย้ายกระจายกันไปหมดเลยนะครับไม่ไม่มีแบบไอ้นี่ให้ลำเลยอ่ะไม่มีคนอยู่ให้ลำเลยเมื่อกี้ เฮ้ย อุ้ย อืมโดนคลิกซี่นะครับเมื่อกี้เก็บ stack ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมพุ่งไปอย่างนี้เลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย stun แวนมันหลบไม่ได้โอ้โห หลบ stun แวนไม่ได้ไม่พอนะครับ cooldown ยังไม่ลดให้อีกเนี่ยโคตรโกงเลยอ่ะ stun แวนเป็นอะไรที่แบบหลบยากมาก นี่เนี่ยตีมันเลยเพื่อนไอ้มันม่วงฉันเกลียดแกมานานแล้วทำไมแกถึกอย่างนี้ <laughs> ผมไม่ชอบมันม่วงเลยมันถึกเกิน ครับ อุ้ยได้ป้อมไหมเนี่ยโจ๊กมาได้ป้อมเลยนะครับหรือเปล่าเดี๋ยวผมเข้าไปลำให้ผมเอาลูอี้มา ลูอี้มานะครับก็เลยไม่กล้าเข้าไปรับโอ้โห อืมพวกผมเกลียด skill ลูอี้จังเลยอ่ะมันน่ารำคาญมากครับทุกคนเฮ้ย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  ลำครับลำลำสวยฝังสวยจัดฝังสวยจัดได้คิกซี่ครับอุ้ยฉี่มาโอ้โห ทุบสามหายหมดเลยหายหมดเลย อุ้ยแต่ว่าช็อตเมื่อกี้สวยอ่ะถ้าฉี่ไม่มานะครับ โอเคโอ้โหจาก fight เมื่อกี้เสียไปสองป้อมเลยนะครับ เออทั้งป้อมนอกป้อมในด้วยแต่ว่ายังเหลืออีกป้อมนึงอยู่ไม่เป็นไรครับ ยังยังไหวยังไหวเราแค่แบบไปพลาดช็อตนั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวลงไปเฮ้ยฉี่มา ฉี่จะมาพังป้อมผมอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยนายไม่รู้ซะแล้วว่าใครมาฉี่ อืมลำครับซีเนียลลงมาแบบนี้สวยเลย stack ระเบิดง่ายนี่แน่โอ้โหซีเนียล ลงมาให้เพื่อนตุยแท้ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีวงอ่ะผมถอยได้ไหมครับผมไม่มีแบบไอเนี่ย <laughs> ไม่มี ulti อืมขอต่อหน่อยละกันขอต่อหน่อยละกันเจ็บมากเลยนะน่ะเฮ้ยแวนแวนแวนเฮ้ยสวยครับสวยครับบอลดัมสวยมาก อืมอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ซีเนียลนะครับ อย่างนี้ได้ซีเนียลต่อนะเอากดล้างกดล้างทำไมกดล้างทำไมฮึบ slow ครับ slow เหมือนเดิม <laughs> นี่แน่ สวยครับหูดีมากครับแพนด้าดันบนสำหรับ lauriel แล้วซีเนียลไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับแบบเป็นตัวช่วยด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าถ้าซีเนียลลงมาหาเพื่อนที่เราลำอยู่เนี่ยเราก็จะได้แบบ stack ระเบิดแรงขึ้นใช่ไหมโคตรดีเลยครับโอเคสวยครับตอนนี้เราก็ได้ป้อมกลางเขามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ป้อมเหลือแค่ป้อมใน barrack ในเรียกอย่างนี้ดีกว่า <laughs> โอเคตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องถอยนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวต่อไปเนี่ยออกเป็นโซลิงออร่าเลยนะครับทุกคนเอามาไว้เจาะเกาะให้มันแบบ damage เราแรงๆ ตอนนี้ Dark ก็เกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์กลางแล้วก็ไปโซน Dark ครับผมโอเค เคลียร์ไปเคลียร์ไป เคลียร์ไปถือว่าถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะฝั่งผมกับฝั่งเขาถือว่าสูสีนะครับ อ่าหันหลังมาอีกทีฝั่งตรงข้ามเปิด Dark แล้วครับอย่างนี้ก็สวยดิเราไปล้วงแนวหลังดีกว่าทุกคนสวยบอลด้ามขังสวยมาก อึ๊บ ได้คิวมาโอ้สวยสวยครับโอ้ลูอี้กลับลูอี้กลับเคไฟเมื่อกี้แบบอย่างสวยเลยครับบอลด้ามแบบ แบบฝังสวยจริงๆอ่ะผม ชมเลยชื่นชมเพราะว่าฝั่งตัวที่ตี Dark อยู่ก็คือเป็นตัว damage ที่ตีอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยดีมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ย ตอนนี้เหลือแค่ลูอี้กับซีเนียลนะครับจบได้นะเนี่ยจบได้นะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมไปถ่วงให้เดี๋ยวผมไปถ่วงเวลาให้ ฮึบลำครับลำในป้อมสูตรลำในป้อมสอนไปแล้ว <laughs> สอนไปแล้วใน YouTube โอ้ยโอ้ไม่ไหว <laughs> เฮ้ยมีคนโยนเกม <laughs> มีคนโยนเกมดูเหมือนจะจบไม่ได้นะครับคิกซี่เขาเกิดแล้วอ่ะ โอ้โหไฟนี้แหละไฟตัดสินโชคชะตา ขังสวยอีกแล้วขังสวยอีกแล้ว สวยครับโจ๊ก เหลือซีเนียลตัวเดียวไม่เป็นปัญหาเลยจบได้นะเนี่ย จบได้นะ <laughs> อุ้ยแต่ว่าเลือดแพนด้านี่ low มากเลยนะครับแต่ว่าดีนะที่โจ๊กเกอร์ไม่ low โจ๊กเกอร์ยังไหว ดูดเลือดครับดูดเลือดดูดเลือดไหวนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตุยสี่เลย โจมตีครับโจมตีนี่แน่นี่แน่ รีบแตกสายป้อมนี่ <laughs> ป้อมก็แค่ชื่อคนนะครับ มา จบได้นะเนี่ยซีเนียลมาไม่ทันหรอกนี่แน่เปิดวงกดแข่งโชว์เลย <laughs> เป็นไงครับทุกคนชนะแล้ว นี่นะครับก็คือวิธีรับมือคิกซี่เบื้องต้นนะครับแต่เกมนี้คิกซี่ไม่ค่อยได้ยกผมเลยอ่ะเพราะว่าโดนบอลดัมขังแบบขังสวยตลอดเลย <laughs> โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับถ้าสมมติว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ามีสาระหรือว่ามันสนุกเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะเจอกันใหม่ครับ
Clouds and the lights.